มนุษย์ทุกคนลองไปถามดู พวกเขาเชื่อพระเจ้าไหม ทุกคนล้วนแต่บอกว่าเขาเชื่อพระเจ้า ทุกคนล้วนบอกว่ามีพระเจ้าจริง แต่เขาไม่เชื่อเรื่องพันธสัญญาโลหิตของพระเยซู และเขาไม่เชื่อเรื่องการทรงไถ่โดยผ่านทางพระบุตรของพระเจ้า เขาไม่เชื่อ คนเหล่านั้นก็เหมือนกับคาอินค่ะ คือไม่เชื่อ แต่ว่าเชื่อมีพระเจ้าอยู่ ไม่เชื่อเรื่องการทรงไถ่ ไม่เชื่อพันธสัญญา ไม่เชื่อเรื่องการไถ่ด้วยชีวิตแลกชีวิต ไม่เชื่อเรื่องพระโลหิตของพระเยซู ไม่เชื่อเรื่องการตายของพระเยซูสามารถไถ่ชีวิตหรือไถ่ออกจากบาปได้ เขาคนกลุ่มนั้นก็เหมือนคาอิน แต่ผู้ที่เชื่อก็เหมือนอาเบลค่ะ เชื่อค่ะ เชื่อค่ะ ในพันธสัญญาของพระองค์ เขาก็ได้รับพันธสัญญานั้นๆ นี่แหละเป็นเหตุว่าทำไมพระเจ้ารับเอาเครื่องเผาบูชาของอาเบล และปฏิเสธคาอิน คาอินก็ไม่แตกต่างกับคนทั่วไปในโลกนี้คือปฏิเสธการช่วยเหลือมาจากพระเจ้า แต่พวกเขาเชื่อว่าพระเจ้ามีจริงนะคะ